วันนี้ก็ซื้อรถประมูลนะครับผม แรงสุดในประเทศนี้นะครับ ประมาณนี้เลี้ยวดีจูน มาดีใช้ได้เลยครับ เบรก ออกตัวก็ดีครับเบรก ดีครับ นี่เป็นรถประมูลครับคันนี้ ซื้อมาราคา 5,000 ล้านบาทครับ ก็อึดด้วยนะครับคันนี้ พี่ครับพี่ครับขอถามหน่อยหน่อยได้ป่ะครับ
ได้ครับ
ตรงนี้ขายลาบเหรอครับ
ครับ
ใช่ป่ะ
ชอบนาเนื้อวากิว
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ว่าแล้วทำไมลาบเยอะจัง
แถวนี้แซ่บครับ
อ๋ออ๋อ
เย่เย่เย่
อะไรครับ
เย่เย่แทงไม่ได้เย่บอกไว้โอ้ย
แทงหาพ่อมึงอะแทงหาพ่อมึงอะ เปิดเหรอเปิดเหรอมึงเปิดเหรอไอ้สัตว์ กระจอกไอ้เหี้ยมาสี่ตัวกูไม่ลงนะครับรู้มือนะไอ้กระจอกไอ้เหี้ย มึงอีกตัวไปตามเพื่อนไปควาย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ย ถ้าก็ขายลาบนิดเดียวร้อนกันใหญ่ ฮัลโหลครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับ พี่ครับ คุยกับผมก่อนพี่
ครับว่าไงพี่
พี่เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะผมต้องการอ่ะไม่ไหวแล้ว700ขาดตัวไหม โอเค700ขาดตัวนะ โอเยโอเยโอ พี่หัวชมพูครับ ฮัลโหล ผมให้เวลา3 วินะตอบมา
ได้ครับ
เออพี่มีแฟนป่ะน่ะ
ไม่มีครับ
มีใช่ป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแฟน เออมีนี่หว่างั้นก็จัดเลย มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนครับใจเย็นๆเฮียโดนแบนละ น้องสาว
อ้าว
อันนี้เองเข้ามาในพื้นที่ของพี่พี่ขอค่าจ่าย
ครับ
ค่าเข้าหน่อยได้ไหม
แต่สวยครับ
ค่าคุ้มครองอะครับค่าคุ้มครองอะ
แต่สวยครับ
ไม่งั้นฟาร์มไม่เป็นสุข
ไม่มีสัก
เดี๋ยวกูนี่เอง
นะ
ไม่มีสักบาทเลยมามี
ไม่มีสักบาทใช่ไหม
อ้าว
ไม่ให้ตังค์
งั้นก็มาทำอะไร
จ่ายด้วยร่างกายก็ได้ครับเอาร่างกายมาขัดดอกก็ได้ครับ
งั้นก็มาทำอะไรให้พี่สักอย่างมาเพราะพี่สามคน
เออ
ตอนนี้คือ
ใช้ร่างกายจ่ายก็ได้ครับก้มลงก้มลงน้องก้มลง ก้ม
ก็บาด
มันจะขัดเหรอ
โอ้เสียวมาก
เลย
เออก็ขัดดอกไงก็ขัดดอกไงหันหน้ามาทางพี่ก็
โอ้โอ้
เฮ้ยโอ้ยน้องไปเคี้ยวอะไรมาเนี่ยทำไมแบบโคยพี่จะเหม็นไหมเนี่ยน้องไปเคี้ยวอะไรมาเนี่ย
เนยถั่วครับเนยถั่วเนยถั่วได้กินเนยถั่วอยู่
เราว่า
เอางี้อันนี้น้องคือจ่ายให้พี่แล้วป่ะต่อไปน้องก็จ่ายให้พี่นะนี้ถ้าน้องไม่มีจ่ายน้องก็แบบใช้ร่างกายแทนเหมือนเมื่อกี้
น้องน้อง้
ไม่ได
ย่อลงย่อลงย่อลงแล้วอ้าปากเดี๋ยว
น้องมีผัว OC ยังครับ
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ยพี่นานี้ทำอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้
เฮ้ยพี่อันนี้มือพี่ทำอะไรอ่ะเอ้าเอ้าเฮ้ยขัดขืนเหรอเ
พี่นานี้ทำอะไรอะพี่
เอาต่อไป
ฮ้ยขัดขืนเว้ยขัดขืนเว้ย
พี่หมูเลยครับ
โอ้ไม่เอาครับไม่เอาครับเดี๋ยวเมียด่าครับ
อีคิวครับอีคิวครับ
เฮ้ยต่อไปผู้หญิงหัวขาวเว้ยเอาคนแก่
แต่ว่ามึงเห็นมันหรอไหนไม่เห็นมีเลย
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้มันเข้าไปแอบเมื่อกี้
เออมันกูเห็นอยู่เมื่อกี้
น้องสาวฮัลโหล ฮัลโหลครับฮัลโหลครับป้า ป้าได้ยินป้า
แม่ไปตรงนี้ครับ
ป้า
โหลอีกรีสามสอนได้ยินน้องกูพูดปะ
โหล มนุษย์ป้าได้ยินป้า
พูดไม่เข้าหู
มนุษย์ป้า
ไป
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
แม่งเบ้าแน่
ก็
ปล้นแม่งเลยปะ
ไม่ต้อง
ปนเลยเพื่อนปนเลย
สงสารมันด้วย
ปล้นเลย
วันนี้แก่แล้วเอ้ยมีคนมาดักดักดักมา
ปนเลยปนเลยเพื่อน
มีคนมาเหรอพี่
หัวมาปะวะหัวมาปะหัวมันมาปะวะ แอบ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 คนแอบคนแอบคนแอบคน
เออผู้หญิงอีกด้วย
เฮ้ยผู้หญิงเยอะจังวะ อ้าว
จุนลูกเขาลูกเขา
ฮัลโหลน้องสาว
หรอครับเข้ามาได้ไงอ่ะครับเข้ามาได้ไงอ่ะ
ฮัลโหลน้องสาว
ลูกเขา
น้องเข้ามาได้ไงอ่ะครับ
เฮ้ย
ตั้งลงครับ
หรอครับนั่งลงครับ
น้องสาว
อ้าวเอาเบ้าอีก
ที่ให้โอกาส 3 วิเฮ้ยอย่าพึ่ง 1 2
เอา
3
จะตอบไหม
ควักเหรอ
น้องสาวพูดกับพี่ได้ไหม
จะตอบไหมครับ จะตอบไหมครับ
มีอะไรคะ
ปากต้องมีไว้พูดหรือปากต้องมีไว้อมอย่างเดียวเนี่ยฮัลโหล
เอางี้น้องเข้ามาในพื้นที่ของพวกพี่ได้ไงครับพื้นที่ส่วนตัวนะครับ
อ้าว
เอา
อ้าว
คือเอาใช่ป่ะเอาโอ้โหอยาก
สวนจ้าสวนจ้า
ฮะโดนลุมแทงเว้ยโดนลุมแทงเว้ย 3-1โดนลุมแทง
โดนลุมอ๋อน้องอยากโดนลุมเหรอครับน้องอยากโดนลุมเหรออ๋อน้องชอบแบบ
ปล่อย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 พี่เองครับ
เสียวดิเสียวดิเสียวอ่ะเสียวเหรอ
เอาดีน้อง
มันเสียวดีเหรอ3-1อ่ะฮะฮะโดนลุมแทงอ่ะ
3-1 เว้ย
โดนลุมแทงอ่ะ
1-1 ไม่ต้องน้องเขาชอบแบบโดนลุมเว้ยจอกอีดอกอีสับซอนด้วยมันหันตูดให้เรามันหันตูดให้เราเว้ย
กระจอกไอ้สัตว์ โอ้ว้าว
เอาตรงนี้เลยเว้ยโอ้ชู
โอ้
โอ้เย่โอ้เย่ โอ้ยเอ้ยไอหมูเมื่อกี้มึงยังไม่ได้ลองกับเพื่อนมึงยังไม่ได้ลองมึงเอาลองดิ
3-1เว้ย เดี๋ยวกูขอลองหน่อยเว้ย
เออมึงลองไหม
อันนี้เอ้ยเฮียถอยไป
เอางี้
โอ้
ท่อนบนผมขอท่อนล่างผมให้พี่เลยอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ลึกมากเลยครับน้อง
เฮ้ยทุเรศเฮ้ยพอเฮ้ยอย่า
ลึกมากเลย
เพื่อนอย่าเพื่อน
ไปเว้ยไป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 
มีคนมาปะ
ยินผมป่ะ
คะ
ฮัลโหลพี่
ว่าไงคะ
อันนี้พี่เท่าไหร่นะครับ
ฮะ
พี่เท่าไหร่นะ
คืออะไรอ่ะ
หมายถึงแฟชั่นครับ
อืม อันเนี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
หนูซื้อมา350,000
350,000เหรอ
ค่ะ
งั้นผมขอซื้อ700ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ผมขอซื้อพี่700ได้ป่ะ แบบมันมีอะไรอะน่ะ พี่ยอมรับป่ะ พี่ยอมรับป่ะครับ โทษทีครับตะกี้มือลั่น โอ้ยมือลั่นอีกแล้ว โทษทีนะมือลั่น พอดีมือผมไม่แข็งแรงครับมือมันลั่นอีกแล้ว อันนี้จะโทรเรียกผัวมาช่วยใช่ปะอ่ะไม่ต้องโทร โหลเอ็งเด็กไหนเนี่ยเอ้ย โหลเด็กไหนเนี่ย โหลเด็กไหนเนี่ยเด็กไหนมึงไม่ตอบหรอ ฮัลโหลเอ็งแต่งตัวเป็นยมทูตทำไมน่ะเอ้ย ยังรู้ว่ายมทูตตัวจริงอะมันอยู่นี่ ยมทูตตัวจริงมันอยู่ที่พี่ไอ้น้อง มึงแต่งเป็นยมทูตเหรอแต่เย็นไรมึงก๊อปกู
เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ฟาร์มเหรอ ฟาร์มเหรอไอ้น้อง แอดมินบินหาพ่อมึงอะ ครับผม พี่ปล่อยผมไปได้ไหมครับกลัวครับ Who the fuck who got my hash?
โอ้ยเฮีย
เหี้ยพ่องดิ
เฮียสนับไม่ไหวเนี่ยเฮีย
เฮ้ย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 
อาตาเอ๋ทำอะไรหรอวัยรุ่น หืมทำอะไรหืม
เฮ้ยเฮ้ยดันไม้ดันไม้มึงดันไม้ในร้านไหนโอ้โห ปอ ไม่เป็นไรไงบ้า